สวัสดีค่ะ มีรถ eco car 5 ประตู สภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda brio เครื่องยนต์ 1.2 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2012 นะคะ แม็กลายสวยค่ะ รถสีเขียว แม็กสีเขียวนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านิ่มมากค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า Airbag ABS นะคะ กุญแจรีโมทค่ะ รถสภาพดีนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ ได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะ อยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ eco car 5 ประตูสภาพสวยๆนะคะ คันนี้เลยค่ะ สีสันสวยสดใสมากๆเลยนะคะ กว้างนั่งสบายค่ะ เอกสารนะคะในการจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ มีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ อันนี้เครื่องยนต์ VTEC ประหยัดสุดๆเลยค่ะ เติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะคะ สภาพดีค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ Honda brio เครื่องยนต์ 1.2 นะคะ อันนี้เกียร์ออโต้อันนี้ปี 2012 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะ